สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan พวกพระเอกเนี่ยหาคิมูกีเจอแล้วครับ เจสสิก้าโดนจับ แต่ทว่าผออันนะครับที่โดนเลขายุนปั่นหัวเนี่ยจนทรยศผอคังทำให้เจสโดนปล่อยตัว และคิมูกีก็ถูกยิง และก็กำลังจะตายครับเพราะว่าขาดเลือด เรื่องราวจะเป็นยังไงเราก็มาต่อกันเลยครับในคลิปนี้กับสปอยซีรีส์เกาหลี Vagabond เจาะแผนลับเครือข่ายนรกใน อี พี ที่ เก้า ถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด และก่อนที่จะไปชมสปอยกันนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมมากเลยครับก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ หลังจากที่พระเอกบอกแทอุงนะครับว่าเอาเลือดเขาไปได้เลยพวกแทอุงเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับก็เอาเลือดพระเอกให้กับคิมูกีที่กำลังจะช็อกตายนะครับเพราะว่าขาดเลือดพวกเจสก็กำลังกังวลอย่างหนักเพราะว่าถ้าเกิดพวกพระเอกเนี่ยถ่ายวิดีโอคิมูกีสารภาพความจริงแล้วก็เปิดเผยออกมาเจสได้แย่แน่ๆครับไม่นานมิสเตอร์ชาโดก็เข้ามานะครับซึ่งเขาก็คือเลขายุนนั่นเองครับเลขายุนบอกเรายังมีไพ่ตายนั่นก็คือโอซังมีนะครับเจสก็ไปหาโอซังมีแล้วก็บอกให้สารภาพความจริงในงานแถลงข่าวแต่ว่าความจริงที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่เจสจะให้เธอพูดนั่นแหละครับแถอุงโทรบอกพออันว่าคิมูกีปลอดภัยดีครับพออันก็บอกอีกสองวันเนี่ยจะส่งทีมสนับสนุนไปมินจาชิกจึงจะส่งมือสังหารไปหาผู้พระเอกโดยอ้างว่าคือทีมสนับสนุนครับนำโดยหัวหน้าวังแจชิกก็บอกจงไปสังหารคิมูกีแล้วก็ชาดันกรซะและถ้าใครมาขวางเนี่ยก็กำจัดได้เลยผอคังที่โดนจับข้อหาขายชาตินะครับขอมาเข้าห้องน้ำแต่ทว่าผอคังเนี่ยก็จัดการคนที่พามาแล้วก็รีบโทรศัพท์ไปหานักข่าวที่งานแถลงข่าวโดยบอกว่าคิมูกีนะครับยังไม่ตายตอนนี้อยู่สถานทูตโมร็อกโกจงเอาเรื่องนี้ไปบอกประธานาธิบดีไม่นานนะครับพวกแจชีก็เข้ามาแล้วก็อัดผอคังไปหนึ่งทีก่อนที่จะเอาตัวไปเลขายุนรู้เรื่องนี้ก็เดือดมากเลยครับว่าปล่อยผอคังเนี่ยโทรไปได้ยังไง นักข่าวที่รับสารจากผอคังเนี่ยก็ส่งกระดาษที่เขียนให้กับเลขาหญิงของท่านโยแต่ทว่าเลขายุนเดินมาเห็นก่อนครับและบอกให้เลขาหญิงนั้นส่งกระดาษมาเลขาหญิงไม่ส่งไม่นานเนี่ยนายกฮงนะครับก็เดินมาพอดีแล้วก็บอกเลขาหญิงเนี่ยส่งกระดาษมาแต่ว่าพอเปิดอ่านดูเนี่ยนายกฮงนะครับก็ฉีกกระดาษทิ้งแล้วก็บอกว่าตอนนี้มีแค่เราสามคนนะที่รู้ความลับนี้พวกเขานั้นไม่ไปบอกประธานาธิบดีครับ มินแจชิกนะครับนั่งอยู่กับพอคังแล้วก็บอกว่าทีมสนับสนุนที่จะส่งไปคือมือสังหารที่จะไปฆ่าผู้พระเอกครับพอคังก็เดือดมากไม่นานนะครับกงวาก็เข้ามามินแจชิกบอกให้กงวาเป็นพยานว่าผอคังขายชาตินะครับพูดง่ายๆก็คือจะให้กงวาเนี่ยหักหลังผอคังแล้วเอาเธอนั้นไปเป็นพวกกงวาก็ยอมทำนะครับเธอยอมทรยศผอคังแต่มันก็มีอะไรมากกว่านั้นครับเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือแผนที่ผอคังวางไว้ตั้งแต่แรกพระเอกนะครับที่ให้เลือดเสร็จหลังจากที่นอนพักก็ตื่นขึ้นมาครับพวกเขานั้นก็พักกินข้าวกันเอ็ดเวิร์ดอยู่กับญาติผู้เสียชีวิตไม่นานเนี่ยเลขาเข้มก็เข้ามาครับพี่เบิ้มก็โกรธมากว่าปล่อยไอ้หมอนี่เข้ามาได้ยังไง เลขาเข้มบอกเอ็ดเวิร์ดว่าให้เปิดทีวีครับเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์พอเปิดดูเนี่ยก็เห็นโอซังมีนะครับกำลังแถลงการอยู่โดยเธอบอกว่าสามีของเธอคิมมูกีเนี่ยยังไม่ตายครับและคือคนที่มีส่วนทำให้เครื่องบินตกแต่ทว่าคนที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่จอห์นแอนด์มาร์คของเจสแต่ว่าคือ Dynamic System ของเอ็ดเวิร์ดครับเอ็ดเวิร์ดได้ยินก็เดือดมากนะครับแล้วก็ตรงดิ่งไปหาเจสที่ดูพออกพอใจเอ็ดเวิร์ดบอกว่าเจสทำพลาดมหันต์แล้วครับเพราะว่านี่มันหมายถึงประกาศสงครามแต่ว่าเจสก็ยิ้มอย่างสะใจ กงวาที่แกล้งเข้าร่วมกับมินแจชิกเนี่ยก็บอกกับน้องๆนะครับว่าหิวข้าวกันหรือเปล่าเธอก็โทรไปที่ร้านไก่แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าร้านไก่กระสุนโดยเธอสั่งเมนู Vagabond ซึ่งมันคือรหัสลับร้านไก่แห่งนี้เจ้าของก็คือเจ๊ไก่กับลุงแฮกที่เก่งมากๆนะครับเรื่องคอมพิวเตอร์เจ๊ไก่เนี่ยได้ยินว่า Vagabond ก็เข้าใจทันทีครับว่ามันคืออะไร แล้วภาพก็ตัดมาผอ.คังครับบอกกงวาว่ามีร้านไก่แห่งหนึ่งมันเป็นฐานปฏิบัติการลับที่มีแค่แทอุงแล้วก็ผอ.คังเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยให้โทรไปที่ร้านไก่กระสุนรหัสที่ต้องใช้คือ Vagabond พูดง่ายๆก็คือถ้าโทรไปที่ร้านแล้วบอกว่า Vagabond ก็จะรู้ว่าคืออะไรครับ
암호명은 Vagabond다.
ผู้หัวหน้าวังนะครับที่มาเพื่อฆ่าพระเอกก็มาถึงที่สถานทูตโมร็อกโกพวกนางเอกก็ออกมาต้อนรับหัวหน้าวังก็ไปขอดูคิมอูกีหน่อยแทอุงก็บอกให้นางเอกพาไปไม่นานเจ๊ไก่จากร้านไก่กระสุนก็โทรมาหาแทอุงครับและบอกว่าทีมสนับสนุนที่ส่งไปคือมือสังหารแทอุงรู้เนี่ยก็ตกใจนิดๆไม่นานพออันก็โทรมาบอกแทอุงว่าหัวหน้าวังที่ส่งไปคือมือสังหารครับที่จะไปฆ่าพระเอกและก็บอกให้แทอุงเนี่ยเข้าร่วมกับหัวหน้าวังซะนี่คือคำสั่งจากเบื้องบน ก็คือจะให้แทอุงเนี่ย ปล่อยให้พวกหัวหน้าวังฆ่าพระเอกนั่นแหละครับเย็นวันนั้นนางเอกเดินผ่านห้องที่พวกหัวหน้าวังพักอยู่เธอได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเตรียมปืนและก็อาวุธต่างๆนะครับแล้วก็ตามนั้นครับพวกหัวหน้าวังเนี่ยในชุดพร้อมลุยและปืนเพียบนางเอกเคาะประตูหัวหน้าวังก็เปิดมาคุยเล็กน้อยนางเอกก็กลับไปและไม่นานครับพระเอกก็มาเคาะประตูหัวหน้าวังเห็นว่าเป็นพระเอกเนี่ยก็ยิงใส่ประตูรัวๆเลยครับแต่พระเอกเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าพวกนี้เนี่ยมันน่าสงสัยแล้วก็ไม่โดนยิงสักนัดหรือว่าไม่ได้ยืนอยู่หน้าปากประตูผู้หัวหน้าวังก็ออกมาครับพระเอกสู้กับหัวหน้าวังเป็นพระเอกที่เหนือกว่านะครับพระเอกจ่อปืนที่หัวหน้าวังได้พระเอกบอกลูกน้องวางปืนซะไม่งั้นมันตายแน่นางเอกที่อยู่กับคิมอูกีเนี่ยไม่นานมิกกี้นะครับคนของเอ็ดเวิร์ดก็โทรมาแล้วก็บอกให้เธอนั้นทำตามที่เธอบอกจับเวลาในโทรศัพท์ซะนางเอกก็ทำตามครับ พระเอกยืนจ่อปืนที่หัวหน้าวังกับพวกมือสังหารที่เล็งมาที่พระเอกไม่นานครับนางเอกก็พาคิมอูกีออกมาแล้วก็จ่อปืนไปที่พวกนั้นขณะนั้นครับแทอุงแล้วก็เซฮุนเนี่ยก็ได้แต่ดูกล้องวงจรปิดเซฮุนบอกเราจะไม่ไปช่วยจริงๆหรือเดี๋ยวพวกเขาก็ตายหรอก แทอุงบอกเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเราแค่ทำตามคำสั่งเป็นคำสั่งจากเบื้องบนหัวหน้าวังบอกลูกน้องยิงชาดันกรซะ มันไม่กล้ายิงฉันหรอกแทอุงทำการปิดไฟ และพวกมือสังหารเนี่ยก็รัวปืนใส่พระเอกแต่พระเอกหลบได้ครับแล้วก็พานางเอกออกมาผู้คนนั้นเข้าไปหลบอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดกับพวกแทอุงแล้วก็ปิดด้วยประตูเหล็กระหว่างนั้นครับเวลาที่มิกกี้บอกให้นางเอกจับนั้นก็กำลังลดลงเรื่อยๆนางเอกก็ไม่รู้ครับว่าให้จับทำไมและถ้าหมดเวลาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นผู้หัวหน้าวังนะครับจึงระเบิดประตูแล้วก็บุกเข้ามา พวกพระเอกก็หลบอยู่และอยู่ๆเนี่ยพระเอกก็เอาโทรศัพท์ของนางเอกที่จับเวลาเนี่ยเดินออกมาหาผู้หัวหน้าวังครับและก็บอกว่านี่คือระเบิดนะอีกไม่นานเนี่ยก็ได้ตายด้วยกันทั้งหมดแล้วหัวหน้าวังไม่เชื่อครับแต่ก็รอให้เวลาหมดเพื่อรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและพอเวลาหมดนะครับก็ระเบิดจริงๆครับแต่ระเบิดแค่ตรงส่วนที่ผู้หัวหน้าวังอยู่พวกพระเอกไม่เป็นอะไรผู้หัวหน้าวังก็เจ็บหนักมากครับแต่ก็ยังไม่ตายแทอุงนะครับจึงยิงพวกนั้นตายจนหมดและก็บอกให้พวกพระเอกพาคิมูกีไปแทอุงบอกนางเอกฉันไปด้วยไม่ได้มีคำสั่งให้ฉันฆ่าพวกเธอและแทอุงเนี่ยก็บอกนางเอกจำสิ่งนี้ไว้ให้ดีมันคือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า รหัสที่ต้องใช้คือ Vagabond ซึ่งคือเบอร์โทรศัพท์ของร้านไก่กระสุนนั่นเองครับแล้วนางเอกก็พาคิมูกีไปแทอุงบอกเซฮุนว่าเราไม่ได้ฆ่าพวกเขาเราแค่โชคดีที่รอดมาได้ ก็คือพวกแทอุงเนี่ยจะแกล้งว่าผู้พระเอกหนีไปได้นะครับและพวกพระเอกฆ่าหัวหน้าวังตายจนหมดส่วนเขาแล้วก็เซฮุนเนี่ยรอดชีวิตมาได้พอพวกนางเอกออกมาจากตึกก็มาโผล่ที่งานโชว์กลางถนนครับไม่นานมิกกี้ก็เข้ามารับพวกนางเอกไป แทอุงก็ call กับทาง เอ็น ไอ เอส แล้วก็เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมินจาชิกโกรธมากครับที่คิโมกีหนีไปได้แจชิกก็เข้าไปหาพอคังแล้วก็ด่าไปว่าฝีมือแกใช่ไหมที่สั่งให้แทอุงปล่อยคิมูกีพอคังก็ยิ้มครับทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วภาพก็ตัดมามินแจชิกนะครับสั่งให้กีซูลูกน้องของเขาไปวางยาพอคังซะอาหารเที่ยงวันนั้นเนี่ยกีซูก็เอายาพิษใส่ในอาหารของพอคังแต่ถ้าว่ากงวานะครับบอกว่าจะเอาไปให้พอคังเองพอพอคังกินเนี่ยเขาก็เกิดอาการชักพอไปส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทันแล้วครับพอคังเสียชีวิต เจสโทรไปบอกตำรวจที่โมร็อกโกนะครับให้สกัดจับพวกพระเอกให้ได้ตำรวจก็ตกลงแต่ทว่าพวกมิกกี้ก็กลับผ่านด่านตำรวจได้แบบสบายๆครับเพราะว่าตำรวจที่คอยทำงานให้เจสเนี่ยโดนพวกเอ็ดเวิร์ดคุมตัวอยู่และลูกน้องเอ็ดเวิร์ดก็ยิงหัวตำรวจคนนั้นจนตายครับ เลขาเข้มเข้ามาบอกเจสว่าคิมูกีหนีรอดไปได้ตำรวจอิมราตายแล้วซึ่งคือตำรวจที่คอยช่วยเจสนะครับพวกเขาเนี่ยก็โมโหกันมากเลขาเข้มบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของเอ็ดเวิร์ด เลขายุนบอกงั้นก็ไปทำเรื่องขอหมายค้น Dynamic System ซะแต่มินจาชิกบอกว่าผู้พิพากษาบอกว่าแค่คำพูดของโอซังมีไม่พอที่จะออกหมายค้น เลขายุนจึงบอกงั้นก็สร้างมันขึ้นมาสิเลขายุนสั่งให้ไปนำตัวแทอุงมาแทอุงกลับมายังเกาหลีนะครับมินแจชิกไปรับด้วยตัวเองแล้วก็ใส่กุญแจมือจับแทอุงแล้วก็นำตัวไปให้เลขายุนเลขายุนก็ถามคีบูกีอยู่ที่ไหนแทอุงไม่ตอบอะไรครับเลขายุนลั่นไก กระสุนเสียดหน้าแทอุง เลขายุนบอกมินแจชิกให้แทอุงนั้นไปแถลงการผมจะเตรียมข้อมูลให้เขาพูดเองพอแทอุงออกไปนะครับเลขายุนบอกมินแจชิกให้เอาแทอุงกลับไปทำงานแทอุงทรยศเมื่อไหร่เราต้องจับได้แน่ นางเอกและพระเอกตอนนี้นะครับอยู่บนเรือครับที่เอ็ดเวิร์ดได้เตรียมให้เพื่อจะกลับมายังเกาหลีพระเอกบอกนางเอกให้พอได้แล้วไม่ต้องช่วยเขาอีกเดี๋ยวพระเอกนั้นจะลุยเดี่ยวเองแต่นางเอกก็ปฏิเสธครับว่าสู้มาขนาดนี้จะยอมถอยได้ยังไงและพวกเขาก็แปะมือกัน แทอุงแถลงการต่อสื่อมวลชนครับตามคำพูดของเลขายนที่เตรียมไว้แทอุงบอกว่าพระเอกนั้นติดต่อแบบลับๆกับเอ็ดเวิร์ดของ Dynamic System พี่เบิ้มโกรธมากครับและก็บอกว่าพระเอกนั้นไม่มีทางทำแบบนั้นบอกว่า เอ็น ไอ เอส โดนจอห์นแอนด์มาร์คซื้อไปหมดแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาจับพี่เบิ้มไปครับแทอุงพูดต่อเจ้าหน้าที่สนับสนุนที่ส่งไปเสียชีวิตจากเหตุระเบิดยังไม่ทราบว่าฝีมือใครในตอนนี้คิมูกีได้หนีไปจากสถานทูตพร้อมกับชาดันกรและก็โกแฮรีนักข่าวก็ถามว่างั้นแสดงว่าสองคนนั้นเอาตัวคิมูกีไปหรือแทอุงก็ตอบมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแบบนั้นตัดมาที่ไดนามิกพวก เอ็น ไอ เอส ก็เข้ามาค้นที่นี่ครับแล้วก็จับตัวเอ็ดเวิร์ดไปแต่เอ็ดเวิร์ดก็นิ่งนะครับแล้วก็ยอมให้จับแต่โดยดีพอออกมาเนี่ยญาติผู้ตายก็โกรธเอ็ดเวิร์ดมากครับแล้วก็ปาข้าวของใส่ นางเอกและพระเอกเห็นแทอุงแถลงการแบบนั้นพระเอกไม่พอใจเล็กๆครับแต่ว่านางเอกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหัวหน้าเนี่ยไม่หักหลังเราหรอกถ้าจะทำเขาคงฆ่าเราไปแล้วตั้งแต่สถานทูตนางเอกจะโทรไปหาเบอร์ที่แทอุงเอาให้นะครับซึ่งคือเบอร์ร้านไก่กระสุนพระเอกบอกจะโทรจริงหรือถ้าแทอุงทรยศจริงล่ะ นางเอกบอกเชื่อใจฉันเถอะน่าแล้วก็โทรไปครับพอโทรไปเนี่ยเจ๊ไก่ก็รับสายและบอกว่าวันนี้ร้านปิดนางเอกก็งงๆครับเจ๊ไก่กำลังจะวางสายเซี่ยววินางเอกก็พูดว่า Vagabond ซึ่งคือรหัสลับนะครับพอเจ๊ไก่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็บอกว่ารอสักครู่แล้วก็มีชายคนหนึ่งมาพูดด้วยครับขอต้อนรับกูแฮรีเสียงนั้นมันคุ้นๆนะครับนางเอกบอกว่าคังจูวอนผอคังก็บอกอะไรกันเรียกแค่ชื่อฉันได้เหรอผอคังยังไม่ตายครับเป็นแผนซ้อนแผนตั้งแต่แรกผอคังบอกตอนนี้พวกเมนแจชิกจะทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาพวกเธอเราต้องเบี่ยงเบนความสนใจมาเล่นเกมกันหน่อยเอ็ดเวิร์ดที่โดนจับมาเนี่ยก็ไม่มีท่าทีว่าจะลำบากใจอะไรเลยนะครับนั่งกินของว่างอย่างสบายอารมณ์มินแจชิกก็บอกคนอะไรปั้นหน้าเก่งชิบหายที่จริงเนี่ยเขาน่าจะโวยวายสิและไม่นานเจสก็เข้าไปคุยกับเอ็ดเวิร์ดและพวกเขาเนี่ยก็แขวะกันไปมาเหมือนเดิมครับไม่นานกีซูก็มาบอกมินแจชิกว่าหาคิมูกีเจอแล้วครับแจชิกและเลขายุนก็รีบไปดูซึ่งเจออยู่ที่ท่าเรือของสเปนนะครับกำลังจะไปที่โมร็อกโกมินแจชิกก็แปลกใจจะบ้าหรือไงจะกลับไปที่นั่นอีกทำไมไม่นานกงวาก็เจอคิมอูกีอีกครับซึ่งอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็อีกมากมายหลายที่ไม่นานพระเอกก็วิดีโอคอลมาครับพวก เอ็น ไอ เอส ก็ตกใจมากพระเอกบอกเป็นไงอดหลับอดนอนทำงานเนี่ยเหนื่อยกันหรือเปล่าแล้วก็พูดใส่ทุกคนเลยครับทั้งมินแจชิกเลขายุนแม้กระทั่งแทอุงและก็บอกว่างานนี้พวกแกไม่รอดแน่เพราะว่าฉันกำลังจะกลับไปเล่นงานพวกแกพร้อมกับยิ้มอย่างสะใจ เลขายุนบอกปิดจอซะด้วยความโกรธแล้วก็สั่งให้ค้นหา ไอ พี ของพระเอกเลขายุนถามแทอุงว่าพระเอกต้องการอะไรกันแน่แทอุงก็บอกว่าคำให้การของโอซังมีทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปเขาคงต้องการหลักฐานเพิ่มเติมเพราะว่าแค่คำให้การของคิมมูกีเนี่ยคงไม่พอแล้วบินจาชิก็บอกไอ้บ้านั่นมันกำลังคิดว่าเราจะหลุดปากสินะนางเอกถามพอคังครับว่าคิดจะทำอะไรกันแน่ทำไมต้องให้เราคอไปหาพวก เอ็น ไอ เอส พวกนั้นมีระบบแกะรอยที่ดีที่สุดแต่พอคังก็บอกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้วภาพก็ตัดมาที่พี่ของเจ๊ไก่ครับผมขอเรียกว่าลุงแฮกละกันนะครับเพราะว่าเขาคือเซียนคอมพิวเตอร์อย่างแท้จริงครับโคตรเทพเลยครับพอคังบอกไม่ต้องห่วงเอาเป็นว่าพวกนั้นน่ะแค่ลูกแมวแต่ว่าเราคือเสือเอ็ดเวิร์ดได้รับการปล่อยตัวครับตัดมาที่ทำเนียบซึ่งกำลังจะประกาศผลของงบประมาณนะครับในการซื้อเครื่องบินรบปรากฏว่ามีคนเห็นด้วยเกินครึ่งครับทำให้รัฐบาลได้รับงบประมาณตามที่หวังกว่าล้านล้านวอนพวกท่านโยเนี่ยก็พอใจกันมากๆแล้วก็พากันฉลองและกระทรวงกลาโหมครับก็เซ็นสัญญากับจอห์นแอนด์มาร์คในการซื้อเครื่องบินรบผอ.คังคอมาบอกพวกพระเอกว่าตอนนี้กระทรวงกลาโหมได้เซ็นสัญญากับจอห์นแอนด์มาร์คแล้วคำให้การของคิมูกีคงไม่พอเราต้องหาหลักฐานที่น่าเชื่อถือเพิ่มพวกเขากินข้าวกันครับอยู่ๆคิมูกีก็บอกว่าเขารู้จักไมเคิลจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเมียของไมเคิลซึ่งเธอมีรอยสักที่หลังพวกพระเอกก็ฟังอย่างสนใจแต่คิมูกีก็บอกว่าจำหน้าเธอไม่ได้นางเอกบอกผอ.คังว่าจะถึงเกาหลีในวันพรุ่งนี้ที่ท่าเรือขนส่งอินชอนเก้าโมงเช้าผอ.คังบอกพวกเธอต้องเล่นละครฉากสุดท้ายแล้วผอ.คังบอกเจ๊ไก่นะครับช่วยส่งข้อความนี้ให้แทอุงหน่อยเจ๊ไก่ก็ให้ลุงแฮกจัดการให้ลุงแฮกนะครับก็หยิบหนังสือมาเล่มหนึ่งก่อนจะลงมือส่งรหัสเป็นโฆษณาร้านไก่ทอดไปให้แทอุงแทอุงเห็นเนี่ยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็หนังสือหนึ่งเล่มจากนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำครับแล้วก็เปิดดูรหัสตัวเลขในข้อความพอถอดรหัสออกมาเนี่ยก็ได้ความว่าพรุ่งนี้อินชอนเก้าโมงตู้สินค้า หนึ่ง เอช ซี เอช สามสิบห้า หกสิบเจ็ด สิบเก้า ซึ่งคือเวลาสถานที่ที่พวกนางเอกจะมาถึงนั่นเองครับนางเอกก็ติดต่อมาหาพวก เอ็น ไอ เอส อีกครั้งโดยแกล้งว่าเธอจะขอมอบตัวแล้วก็จะส่งตัวพระเอกกับคิมูกีให้แลกกับให้เธอนั้นกลับมาทำงานอีกครั้งพร้อมกับเลื่อนตำแหน่งมินแจชิกก็บอกว่าได้ครับแล้วก็ถามนางเอกว่าอยู่ที่ไหนนางเอกก็บอกว่าอยู่ที่อินเดียนิวเดลีไม่นานนางเอกก็บอกว่าพระเอกกำลังจะมาต้องตัดสายแล้วแล้วเธอก็ตัดสายไปครับมินแจชิกก็บอกซื้อตั๋วเครื่องบินไปอินเดียแต่ถ้าว่ามินแจชิกเนี่ยเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างในวิดีโอครับจึงให้กีซูเปิดให้ดูอีกครั้งซึ่งพอดูเนี่ยก็เห็นนาฬิกาของนางเอกซึ่งมันช้ากว่าเกาหลีหนึ่งชั่วโมงครับไม่ก็เร็วกว่าสิบสามชั่วโมงนั่นหมายความว่านางเอกไม่ได้อยู่ที่อินเดียตามที่บอกนะครับเพราะว่าอินเดียจะช้ากว่าที่เกาหลีสามชั่วโมงครึ่งมินแจชิกจึงพูดโกเฮรีเธอหลอกฉันไม่ได้หรอกแล้วก็สั่งให้ห้ามบอกเรื่องนี้กับแทอุงคืนวันนั้นนางเอกที่นอนอยู่กับพระเอกเนี่ยเธอก็นอนพลิกไปมาครับจนพระเอกนอนไม่หลับพอนอนต่อเนี่ยนางเอกก็กอดพระเอกพระเอกก็ผลักออกแต่เธอนั้นก็ยังกอดอีกครั้งแถมยังเอาขาพาดเช้าวันต่อมามินแจชิกก็โทรบอกเลขายนว่าเจอคิมูกีแล้วพร้อมกับเตรียมปืนแล้วก็ลูกน้อง เลขายุนบอกไม่ต้องจับให้เสียเวลา พอเจอตัวแล้วก็กำจัดทิ้งเลย พวกแจชิกออกเดินทางไปยังท่าเรือครับ มินแจชิกก็โทรหาโดซูให้มาทำงาน นั่นคือจับตาดูแทอุงว่าจะไปที่ไหน แทอุงที่รู้ว่ามินแจชิกกำลังให้คนตามเขาอยู่ ซึ่งมีเครื่องติดตามที่โทรศัพท์ของเขานะครับ แทอุงกำลังที่จะออกไปท่าเรืออินชอน เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมาจอดข้างๆพอดีครับ จึงเอาโทรศัพท์ของตัวเองนั้นใส่ในกล่องมอเตอร์ไซค์คันนั้น พวกพระเอกก็กำลังแต่งตัว ซึ่งเรือเนี่ยก็กำลังจะถึงเกาหลีในไม่ช้าครับ พวกโดซูที่ตามแทอุงอยู่ ไม่นานก็รู้ตัวครับว่าโดนแทอุงเล่นงานเข้าให้แล้ว จึงขับรถปาดหน้ามอเตอร์ไซค์คันนั้น แล้วก็เปิดดูกล่อง แล้วก็เห็นโทรศัพท์ของแทอุง โดซูโทรไปบอกมินแจชิกว่ามันหนีไปได้แล้ว มันรู้ว่าเราสะกดรอยตามมาตั้งแต่แรก มินแจชิกก็พากันแวะเข้าห้องน้ำ ไม่นานกีซูก็บอกว่ามีการติดตั้งระบบติดตามในโทรศัพท์ของมินแจชิก แจชิกก็บอกไอ้แทอุงเนี่ยมันร้ายกาจนัก แล้วก็ถามว่ามีใครพอจะแกะรอยพวกนั้นได้ไหม กีซูก็บอกชิมเบอร์นายถึงจะทำได้ แจชิกก็บอกให้รีบโทรไป แล้วก็แกะรอยตำแหน่งแทอุงในตอนนี้ ก็คือแจชิกเนี่ยมั่นใจว่าแทอุงต้องไปหาพวกพระเอกแน่นอนครับ พอแกะรอยเสร็จปรากฏว่าแทอุงกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรืออินชอนครับ ซึ่งคือสถานที่จริงๆนะครับที่พระเอกและก็แทอุงนัดเจอกัน มินแจชิกก็สั่งให้ลูกน้องเอาโทรศัพท์ตัวเองไปที่ควันยาง เพื่อจะให้แทอุงตายใจว่าพวกเขานั้นจะไม่ไปที่อินชอน แล้วมินแจชิกก็พาลูกน้องที่เหลือเนี่ยมุ่งหน้าไปที่อินชอนทันทีครับ พวกแทอุงก็เจอกับพอคังที่ท่าเรืออินชอน พอคังถามว่ามินแจชิกอยู่ที่ไหน แซฮุนก็บอกกำลังมุ่งหน้าไปที่ควันยาง และไม่นานพวกพระเอกก็มาถึงครับ พระเอกอยู่ในตู้ขนสินค้า และก็กำลังยกใส่หลังรถที่เซฮุนขับมารับ และสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็เจอกันครับ แทอุงบอกนางเอกทำได้ดีมาก และบอกว่าถ้าไปตอนนี้เราคงไปถึงศาลก่อนพิจารณาคดี แต่ถ้าว่าไม่นานครับผู้มินแจชิกก็ขับรถมา และก็ยิงปืนรัวๆใส่พวกพระเอก พระเอกบอกทุกคนขึ้นรถ พระเอกดึงแทอุงขึ้นมา พวกแจชิกเนี่ยก็ยิงรัวๆแบบไม่ยั้ง พวกพระเอกก็มียิงสวนกลับบ้างครับ พวกเขายิงใส่กันรัวๆ แต่ทว่าก่อนจะรู้ผลดวลปืนเนี่ย หนังก็ตัดจบเท่านี้ครับ และนี่คือ อี พี ที่ เก้า ถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ รัฐบาลเซ็นสัญญากับจอห์นเอ็นมาร์กแล้ว พระเอกพาคิมูกีมาที่เกาหลีได้สำเร็จ แต่ทว่าจะขึ้นศาลได้หรือไม่ เพราะว่ามินแจชิกตามมาจนเจอ เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ต้องมาติดตามตอนต่อไปเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าใครเพิ่งมาดูครั้งแรก ดูแล้วชอบก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ พอจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องครับ ผม MangoMan ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ